สวัสดีครับ วันนี้เรามี replay ของ deck cyberse นะครับผม mathmech กับตัว deck ไดโนเสาร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ซึ่งเกมในวันนี้จะเป็นการเล่นแบบ match นะครับผมอีกฝ่ายเปิดด้วย Fossil Dig นะครับเวทมนต์ใบนี้สามารถเพิ่ม monster ไดโนเสาร์นะครับเลเวลหกหรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้นะครับผม ซึ่งหลังจากที่เขาทำการ search ครับผมก็เลย chain ด้วย Door Lock Bird ครับผมใบนี้บอกว่าถ้าอีกฝ่ายเพิ่มการ์ดจาก deck ขึ้นมือนะครับและใน turn นี้นะครับเราสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้ทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถทำการเพิ่มการ์ดจาก deck ขึ้นมือได้อีกนะครับ ซึ่งเจ้า Door Lock Bird เนี่ยนะครับเป็นการ์ดที่มีเอฟเฟกต์รุนแรงนะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยนะครับไม่สามารถเล่นต่อได้เลย เนื่องจาก deck ไดโนเสาร์เป็นทีมที่จะต้อง search การ์ดนะครับผมเพื่อมาต่อ combo นะครับ เขาก็เลยหมอบ monster ไว้ หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เข้า turn ของเรานะครับผม เริ่มด้วยการกระโดดนะครับ Mathmech Sigma ครับ เมื่อไม่มี monster ใน Extra Monster Zone นะครับ จะสามารถอัญเชิญใบพิเศษการ์ดใบนี้ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดเอฟเฟกของซาคิทามะนะครับผมทำการโชว์นะครับ แล้วก็เลือก Normal Summon นะครับผมซาคิทามะนะครับจากบนมือลงบนสนามได้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นการเพิ่มการ Normal Summon จากเดิมนะครับแบบปกติ แล้วก็ทำการ Xyz นะครับผม เอฟเฟกครับผมถอดไส้สองใบนะครับ แล้วก็ search monster Mathmech นะครับผม หรือว่าเป็นการ์ด Mathmech ก็ได้นะครับ ซึ่งการที่ผมจะ search นะครับผมก็จะเป็น Mathmech Super Factorial ขึ้นมือนะครับผม แล้วก็กดเอฟเฟกของ Mathmech Circular นะครับผมทำการส่ง monster Mathmech หนึ่งตัว แล้วก็เชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับกดเอฟเฟกของ Xyz ครับ สั่งเวอร์ตัวเองสเปรย์นะครับผมตัว Demeter แล้วก็เอฟเฟกของ Circular search เวทมนต์ขึ้นมือครับผม แล้วก็ทำการลิงก์นะครับเป็น Update Jammer ครับผม จากนั้นกดเวทครับ ใบนี้สามารถชุบ Mathmech หนึ่งตัว แล้วก็ Attack จะบวก หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็จะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการลิงก์ต่อเป็นตัว Transcode Talker ครับผม Transcode สามารถชุบ monster นะครับ ลิงก์สามหรือต่ำกว่ามาในช่องลิงก์ที่มันชี้อยู่ได้ครับ ก็กด Effect ชุบ Update Jammer กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ลิงก์ต่อเป็น Access Code Talker ครับ กด Effect ของ Update Jammer ครับผม monster นะครับผมที่ใช้ตัวนี้เป็นวัตถุดิบในการลิงก์จะสามารถ battle ได้ สอง ครั้งนะครับ เอฟเฟกของ Access Code Talker นะครับผม การ์ดใบนี้นะครับสามารถเลือก monster ที่เป็นวัตถุดิบนะครับผม โดยจะบวกพลังเพิ่ม หนึ่งพัน ตามจำนวน Link Rating นะครับ ซึ่งการที่เลือกก็จะเป็น Link สาม Transcode Talker พลังก็จะบวกเพิ่ม สามพัน เป็น ห้าพันสามร้อย นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งครับ Remove Monster Link ในสุสานของเราหรือบนสนามครับ แล้วก็ทำลาย monster นะครับ หรือว่าการ์ดบนสนามอีกฝ่ายนะครับผม การ์ดที่เลือกก็จะเป็น monster นะครับ ก็จะทำลายทิ้งเลย แล้วก็การ์ดที่เลือกเป็น monster มานาโดมนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าโดนทำลายมันจะสเปรย์ตัวมันเองจากใน deck นะครับ ผมก็เลยกดการ์ด Call by the Grave นะครับ เพื่อที่จะ remove แล้วก็ทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผลนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นเวทมนต์ความเร็วสูงนะครับผมแล้วก็จากนั้นก็จะเข้า Battle Phase เลยนะครับตีสองครั้ง โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับเกมที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน side deck แล้วก็ไปดูในเกมที่สองกันนะครับ เกมที่สองนั้นนะครับผมเปลี่ยน side deck ขึ้นมาแล้วแต่ว่าไม่มีการ์ดใบไหนขึ้นมาเลยมี hand trap ใบเดียวคือ Ash Blossom นะครับผมที่มีขัดแค่ใบเดียวฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ในจังหวะที่ดีที่สุดนะครับไปดูกันเลยครับ อีกฝ่ายนะครับเริ่มก่อนนะครับ กดเอฟเฟกต์เวทมนต์นะครับผม Fossil Dig นะครับตรงนี้เราจะยังไม่ Ash Blossom เพราะผมคิดว่าเขาอาจจะมีใบ search นะครับหรือว่าแกล้ง search ก่อนก็ได้นะครับฉะนั้นเราจะยังไม่รีบปา hand trap นะครับ อ่ะใบที่สองครับผม search ตัวไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งนะครับ Normal Summon นะครับ Oviraptor ตัวนี้สามารถเพิ่มไดโนเสาร์จาก deck ขึ้นมือหรือส่งลงสุสานได้ครับ ซึ่งเขาเลือกเพิ่มขึ้นมือนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถนะครับทิ้งนะครับจากมือลงสุสานได้นะครับแล้วก็ทั้ง turn นะครับไดโนเสาร์จะไม่รับผลของการ์ดอีกฝ่ายนะครับเป็นการ์ดที่มีเอฟเฟกต์รุนแรงมากครับใบนี้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ในหลุมนะครับสั่งใช้งานนะครับโดยการ move ตัวมันเองนะครับผมแล้วก็อ่า move ไดโนเสาร์นะครับผม ซึ่งตรงนี้เขาเลือก move ตัวเองแล้วก็ special นะครับตามจำนวน monster นะครับไดโนเสาร์ที่ move ไปนะครับสมมุติ move หนึ่งตัวก็จะ special ได้หนึ่งดาวนะครับผมซึ่งไอตัวหนึ่งดาวตัวเนี้ยนะครับเมื่อมันลงมานะครับ normal special ก็สามารถทำลาย monster ไดโนเสาร์จากมือหรือ field ได้ครับผมแล้วก็ search ตัวเวทมนต์นะครับผม Evolution Pill นะครับจากในกองขึ้นมือได้นะครับ ซึ่งใบที่ทำลายก็คือ Baby Kerasaurus แล้วก็เอฟเฟกของ Baby Kerasaurus นะครับเมื่อถูกทำลายก็สามารถ special นะครับผมไดโนเสาร์เลเวลสี่หรือต่ำกว่าจาก deck มาได้อีกครับผม ซึ่งเขาก็เลือกที่จะ special ตัวเองนะครับจากในกองมาแล้วก็เอฟเฟกของตัว Oviraptor ครับทำลายไดโนเสาร์หนึ่งตัวแล้วก็ชุบไดโนเสาร์ในหลุมมาตั้งกันนะครับก็ชุบตัว Baby Kerasaurus อีกตัวหนึ่งแล้วก็เอฟเฟกครับเมื่อเราทำลายก็ special เพื่อนมาอีกครับ แล้วก็ลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์คูริโบครับแล้วก็ search field อ่า field ใบเนี้ยนะครับผมสามารถ search ตัว วิซาสตาร์ฟอร์สนะครับจากใน deck หรือว่า monster แมนาเดียมนะครับผมแล้วก็กดเอฟเฟกของวิซาสครับผมทำลายนะครับแล้วก็ special ตัวเองได้นะครับจากมือ แล้วก็ไอตัวสองดาวครับก็จะมีเอฟเฟกครับเมื่อโดนทำลายก็จะเลือกนะครับ อัญเชิญแบบพิเศษ monster level สี่นะครับผม หรือมากกว่าไดโนเสาร์นะครับจาก deck นะครับแต่ว่าจะโจมตีไม่ได้ครับก็คือ Scrap Raptor นั่นเองครับผม ตัว Scrap Raptor ก็เลือก monster นะครับผมหนึ่งตัวทำลายนะครับผมแล้วก็จะสามารถ normal Scrap ได้อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ตัวมันถูกทำลายนะครับผมก็จะสามารถ search นะครับตัว Scrap นะครับผมจาก deck ขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกของ field ครับผมเมื่อการถูกทำลายก็จะชุบตัวที่ถูกทำลายกลับมาครับผม อันนี้ก็จะเป็น combo วน loop สุดโหดนะครับ แล้วก็ลิงก์ต่อเป็น Scarecrow Light Heart ครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Cross Shift นะครับ เป็น Borreload Savage Dragon ครับผม แล้วก็ขึ้น chain ครับผม Cross Shift นะครับผม เมื่อ monster อ่าตัว synchro มานะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม monster ทุกตัว เจ็ดร้อย แล้วก็ Borreload นะครับ จะนำ monster link นะครับมาสวมใส่แล้วก็ได้ make counter แล้วก็พลังโจมตีครึ่งหนึ่งนะครับ เอฟเฟกของไอตัว Scrap นะครับ Raptor ก็ normal นะครับผมก็เป็น Scrap Chimera ครับ แล้วก็ Chimera ก็จะชุบมาครับผม สามารถชุบ Scrap หนึ่งตัวได้นะครับ ในหลุม แล้วก็ขึ้นเป็นอพอลโลซ่านะครับลิงก์สี่แล้วก็กดเอฟเฟกของเวทนะครับผม ใบนี้สามารถ move monster ไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็ monster ที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ จากมือหรือสุสานนะครับผม อ่าทำการอัญเชิญแบบพิเศษนะครับ monster level เจ็ดหรือมากกว่าไดโนเสาร์นะครับ จากมือหรือ deck มาโดยไม่สนเงื่อนไขนะครับ ตรงนี้ผม Ash Blossom ไปนะครับ แล้วก็สเปรย์ไม่ได้ แต่ว่าผมยังไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่กดอพอลโลซ่าครับ อาจจะกลัวว่ามี hand trap แบบอื่นอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของกีกันเล็กนะครับผมเมื่อถูกรีมูฟก็จะ special การ์ดใบนี้จากนอกเกมมาได้ครับ Exceed เป็นอ่าตัวเอเวอร์ซอลาเกียนะครับผม แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ เข้า turn นะครับ ผมก็พยายามที่จะเล่นล่อของก่อนด้วยตัวซาคิทามะครับ ก็โดนอพอลโลซ่า negate นะครับ จากนั้นนะครับผมก็คิดว่าไม่สามารถที่จะไปล่อของได้มากกว่านี้แล้ว เพราะว่ายังเหลืออพอลโลซ่าอีก สอง แล้วก็บอเรลโลซาเวตอีกหนึ่ง negate แล้วก็ลาเกียนะครับ สามารถที่จะ negate การ summon ได้ หรือว่า negate การสั่งใช้งานเวทกับดักได้อีกนะครับ ซึ่งมือผมเนี่ยตรงนี้คิดว่าไม่สามารถแหกได้เลยไปเกมที่ สาม กันนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน side deck แล้วไปเจอกันในเกมที่ สาม กันนะครับ เกมที่ สาม เกมสุดท้ายนะครับ มือดีมากครับผมมีใบเปิดอย่างเซอร์คูล่านะครับผม เอาละไปลุยกันเลยครับผม เริ่มกันด้วยกดเอฟเฟกของเจ้าเซอร์คูล่าครับ โดดมาแล้วก็โม่ซิกมานะครับผมเอฟเฟกซิกมาครับ โดดเอฟเฟกของตัวเซอร์คูล่าก็จะ search กับดักนะครับ จากนั้น Exceed ครับผมเอฟเฟกครับผมถอด search ครับผม ใบที่ search ก็จะเป็นเวทครับ Normal Demeter ครับผม Effect Demeter ครับสั่งชุบนะครับมา หนึ่งตัว ต่อบอร์ดนะครับผมขึ้นลิงก์เป็น Link Decoder ครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Splash Mage ครับ ขึ้นเป็นตัว Transcode Talker Effect ครับผมของ Link Decoder ครับผมก็จะชุบตัวเองจากหลุมมาได้นะครับผมแต่ว่าจะถูกนำออกนอกเกมนะครับผมเมื่อออกจากสนามเอฟเฟกของตัว Transcode ครับผมชุบ Splash Mage กลับมาครับ กดเวทครับผมเลือก Mathmech หนึ่งตัวสเปรย์ครับผม จากนั้นนะครับ ขึ้นเป็นลิงก์ห้านะครับผม Neo Tempest ครับ Effect Neo Tempest ครับผมสั่งใช้งานนะครับ บวกพลัง สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็โม่นะครับ cyberse จากใน deck หรือ Extra Deck ครับ ใบที่โม่ก็คือ Micro Corder ครับเอฟเฟกครับผมของ Splash Mage ครับ ชุบ cyberse หนึ่งตัวมาตั้งป้องกันนะครับ ก็คือ Micro Corder ครับ จากนั้นขึ้นลิงก์นะครับเป็นลิงก์ Decode Talker Hiso ครับผม แล้วก็เอฟเฟกของ Micro Corder เมื่อถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการทำ Code Talker ก็จะ search Cynet นะครับผมหนึ่งใบ ซึ่งใบที่ search ก็คือ Cynet Conflict ครับผม แล้วก็เอฟเฟกของตัว Hiso ครับผมจ่ายละ หนึ่งพัน จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม จากนั้นครับหมอบการ์ดไปทั้งหมด สาม ใบนะครับผมก็ ผ่าน turn ให้ฝ่ายเล่นเลยนะครับ เอาละ ตัวฮิโซครับผมจ่ายและ point อีก หนึ่งพัน จั่วการ์ดอีก หนึ่งใบครับผมใช้ turn อีกฝ่าย แล้วก็เอฟเฟกของ Neo Tempest นะครับผมทำการโม่ cyberse Fusion ครับผม แล้วก็ปา Maxx C ด้วยนะครับ เพื่อการไม่ให้โดน Triple Tactic Talent นะครับผม อีกฝ่ายล่อด้วยตัวไดโนเสาร์นะครับผมตรงนี้ไม่มีเหตุผลต้อง negate หรือว่าทำอะไรนะครับ ฉะนั้นผมยังไม่กดนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกของตัวไดโนเสาร์นะครับ ก็ทำการ move นะครับ แล้วก็อัญเชิญตัว เลเวลหนึ่งนะครับไดโนเสาร์หนึ่งดาวตัวนี้มานะครับ แล้วก็ ขึ้นลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์คูริโบเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับผมทำการเปิด Rivalry of Warlord ครับ ซึ่งเอฟเฟกมีอยู่ว่าทั้งสองฝ่ายจะควบคุม monster ได้ประเภทเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งสนามผมนั้นเล่นแค่ cyberse อยู่แล้วนะครับ แต่อีกฝ่ายเป็นทีมผสมนะครับ ตัวไดโนเสาร์แล้วก็ monster ที่มาจากตัว Extra Deck นั้นเป็น cyberse ทำให้เขาไม่สามารถต่อ combo ได้นะครับผม เพราะว่าทีมหลักมันต้องเล่นผ่านทีมไดโนเสาร์ก่อนนั่นเอง กด Dark Hole นะครับ ผมเลยกดตัว Effect monster cyberse ที่อยู่ในสุสานนะครับผม ตัวนี้ถ้าควบคุม monster link สี่หรือมากกว่านะครับ move การ์ดใบนี้นะครับจากในสุสานนะครับหรือ field ทำให้negate การสั่งใช้งานของเวทมนต์ได้ ซึ่งผมควบคุม Neo Tempest ที่เป็นลิงก์ห้าอยู่นะครับ ก็ negate Dark Hole ครับผม แล้วก็ end phase เลยนะครับผม จริงๆ ผมยังเหลือ Cynet Conflict นะครับ สามารถ negate effect monster เวทมนต์กับดักนะครับได้อีก แล้วก็ยังมี Super Factorial นะครับ แต่ว่าเขาผ่านมาแบบนี้ เราก็ค่อยจบใน turn ถัดไปนะครับ ใน draw phase ผมก็กด Hiso นะครับ กด Neo Tempest เพื่อปั๊มพลังนะครับผม แล้วก็ตัว d o s c a p e r ครับผม เมื่อกี้ผมโม่นะครับ แล้วก็ d o s c a p e r ถูกสงสารก็สามารถสเปรย์ตัวเองจากหลุมได้นะครับ แล้วก็ใน draw phase ผมก็กดนะครับ ชุบ mathmech มา สาม ตัวนะครับผม แล้วก็ทำการ Exceed นะครับ ซึ่ง ถอดไส้นะครับ ทั้งหมด สอง ใบ แล้วก็จะส่งสนามแล้วก็ส่งมือนะครับผม ก็ส่งมือ หนึ่ง ใบแล้วก็ ใบที่หมอบนะครับ หนึ่ง ใบ ซึ่งตรงนี้ผมส่งใบที่หมอบเพราะว่าเมื่อเกมแรกถ้าเพื่อนๆจำได้จะเห็นว่าเขามี monster แมนาโดมอยู่นะครับผม ตรงนั้นผมเลยเลือกที่จะไม่ตีไปโขกเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกดเอฟเฟกได้นะครับ ตรงนี้ผมก็เข้า Battle Phase เลยนะครับ ตีแล้วก็อีกฝ่ายก็ยอมไปเลยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเล่นในส่วนของเกม Batch Match นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพราะว่ามันจะแจ้งเตือนให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถรับชมคลิปได้แบบก่อนใครนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าชอบสามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นดูได้สำหรับแนวทางการเล่นตัว cyberse mathmech ของทางผมเองนะครับผม แล้วก็จะมีมาลงแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆเลย รอติดตามกันได้เลยนะครับผม วันนี้มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ